ได้คากิมาจ้าสิต้ม ต้มไปเปื่อยกินกับน้ำจิ้มน้ำยำแกมนะจ้าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะแบบซีอิ๊วดำพี่น้องบ่ได้ซื้อมา ใส่ลงไปเลย ได้สามขาไปแมคโครมานะจ๊ะก็เลย ตุ๋นลงไปเลย จะใส่แค่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เกลือ แล้วก็ รสดี แค่นี้สองอย่างแล้วก็รอให้มันเปื่อยจ้ะเพราะว่าเราต้มจะเอาไปกินกับน้ำจิ้มนะจ๊ะนี่ละจ้าตุ๋นตุ๋นแบบใส่แค่รสดีเลยพี่น้อง นี่น้ำ ชิมของเฮาน้ำยำแล้วก็มีผัดหอยนะจ๊ะมามากินน้ำกันจ้าหิวแล้วหิวแล้วข้าวฮ้อนๆจ้า
อืม
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องเลยตุ๋นชั่วโมงเดียวเองเปื่อยแห่ปะเนาะ ฮ้อนๆเลยได้อพี่น้องเลย
ระวังนะ
บ่ค่อยเปื่อยไปได้เพราะได้ยำเขา
อืม ฉันไม่เขียวอยู่
เออ
ขอบคุณค่ะ อืม
เอาผู้ละขาไปเลย
เอายกไข่แล้วปะเนี่ย
ยกให้เลยมัน เดี๋ยวเราต้องเอาจานหน่อยๆมา ใส่ซะก่อน มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ตุ๋นถ้าแม่นว่าตุ๋นอีกจักข้าวหนึงมันก็สิพอได้อันนี้เนาะ เราอยากใส่มือเลยแหละ เอามีดทันแล้วกันนะ คืออยากสนุก ไปแมคโครมากเลย
มันเปื่อยอยู่
เอออยู่
รุ่นเนี้ย
เอ้ยเลย
น้ำซุปบริใส่ต้นหอมแต่กระแสบเลย
นี่ เออพอได้สดล้างคอ
อย่าหันหลายไม่ใช่บริแห้ง
เห็นแล้วเด้อเขา
อืม
จับก่อน
ฉันมีแขวอยู่ ว่า
อืออ่ะ
โดนๆกินเถื่อพี่น้อง
เออ มึงกินกับน้ำจิ้มมันกันนะ
อย่าจำหลายเด้อเผ็ดเด้อ
เผ็ด อืม โอ้ยแบบ อืม ครับ
น้ำจิ้มไปไหน
พี่น้อง มันจิ้มเยอะมาก
น้ำยำนะ
มันกินหอยแครงเลย อืม
น้ำจิ้มไออันนั้นนั่นเด้อ
มึกย่าง
น้ำเออเออ
อืม
ทุกคนมักอันตีนหมูตุ๋นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้มีโอกาสได้กิน
อันนี้ อืม
อุ้ยฮ้อน
ลองเด้ออันนี้ ซื้อพัดอันมาเสริมพี่น้อง พัดไอ้ผัดหอยแมลงภู่
อืม
อืมเลิศเนาะ เรียกว่าจะซื้อเล่งมานั่นมันนั่น
มีแต่กระดูก
อืม โหเลย ขอกระเทียม วันนี้ใส่มือเลยพี่น้อง
อืม
เขากับหุงห่อนๆไม่ไหม ช่วงนี้ก็ อืม กำลังเตรียมหมองเฮ็ดยำหมองขายยำหมอง อ่า ทุกคน อัน อาจจะบ่ได้เห็นตอนขายของสัก สักสองสามมื้อเด้อพี่น้องเพราะว่า ขาตั้งกล้องข่อยมันหัก บ่แม่นขาตั้งกล้องอันแนวติดเพดานนะอันขา
อืม
ที่ติดโทรศัพท์ ที่ยึดโทรศัพท์ มันมันหัก ออนสั่ง โอ้ยหอนๆเลย เขาเขียนไว้ว่าคากิ ที่แรกว่าสิต้มแบบ ออกหวานๆนะ
แซ่บบ่
อืมครับ น้ำจิ้มเลย ยำอื่นสิกินยำ อืม รส สู้รสกับมดบ่ได้ใช้สู้รสซ้ำ
เอา ไม่ได้ใส่ยังแซ่บเนาะ
อืม ใส่เท่าที่เห็นเลยพี่น้องรสดีกับอัน เกลือ แก้มบอกว่าอย่าใส่อันน้ำปลาด้วยว่าซั่น
มันจะข้าว
อืม
เขาเดียวเบิด
เอาเดี๋ยวเบิด <laughs> น้ำยำคุกเผ็ดด้วยพี่น้อง
อืม
อืม
อืมจับไปซื้อสิเอาอันนี้เอาไปเลยดอกเพียง
ตุยเลย
โอ้ย
อืมค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็อัดคลิปเลย
ไม่ ไม่รู้จะกินมึง
อืม
ตอนนี้อยากว่างกระดูกไว้เธออายังไม่ว่างกระดูกนะ
แบบอืม เอออายะ
ขยะ
เพิ่มซุปน้ำ น้ำซุปน้ำเธอกะเอาพริกป่นใส่กับแซ่บด้วยกันเนาะ พริกป่นแล้วก็
มีปังหน้า
เออบีบของหน้าเป็นต้มแซ่บไปเลย
มันห่อนเด้อ โอ้โหเสียงกัด
อืมเสียงเอ็น กรุบกรับกรุบกรับ
อืม
แซ่บ
ไอ้ตุนอีกจังหน่อยนี่
อืม เปื่อยอีกตั้งนานเนาะ อันนี้เวลามันเร่งรัด
แบบ
สามขานี่เจ็ดสิบกว่าบาทเด้ มันโล
อุ้ยเฮีย
อุ้ยเกือบเกือบ
เกือบไม่เออเกือบไม่เฮียน้ำซุป
อืม มันจะมีแบบเป็นขานั่นกับไม่ ราคาสูสีกันอันนั้นเนื้อกันสิลายแน่นอน
เห็นบ่ได้
ใช่ปะ
ข้าวเขียว จำจำ
มันเป็นเอ็น
อืม อืม
ใช่ปะ
อืมหอน
อืมฮะ
อืม ทุลักทุเลแห้ง
อืม อุ้งตีนหมี บ่ค่อยเปื่อยปานใด แต่ก็สุกอยู่ ขออนุญาตใส่มือโลดเด้อพี่น้องบัดนี้ ไอ้ไอ้บอกว่านั่น
อืมเอาแล้วขี่ว่าออกยางดี
เออมันขีบยากเว้ย
เลียมือเหรอปะเนี่ย
เรียกตีเรียกมือแล้ว
อืม
เออควันห่วย
เออ อืม แบบ
ๆน้ำจิ้มเสด็จแห้ง เออ อันนี้ก็จะเนื้อลายได้จังหน่อยมีเนื้อจักหน่อย ส่วนมากจะเป็นเอ็นกับหนังมัน คอลลาเจนกรุบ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 
คลิปนี้ก็สิทุลักทุเลนะเด้อพี่น้อง
แสบไปก่อน
อืม เอาไว้แหม
อืม
มันกับบ่แม่นบ่บ่เปื่อยมันเปื่อยอยู่แต่ว่าหั้นกรุบกรุบแหม
เออแต่เปื่อยก็นี่สิแซ่บก็นี่
อืมถ้าว่าจะมีกระแสไปเด้
มา
เปื่อยแบบฉีกง่ายอะเหรอ
อืม แบบได้ยำ
อืม น้ำจิ้มแบบแบบ
อืมเพื่อน อืม
ยำยำเหมือนพี่น้อง
น้ำเยี่ยม ยำมือแรกได้มือเนี่ย นี่แห้ง
จะพนักงานสิหูบ่ดอกคอยกับป้าปากกาละ ตุ้นพะโล้มันเนาะ
อืม บ่แบบว่าใส่ใส่เครื่องพะโล้
อืม คอยบ่มักพะโล้
อืมรุนหวานหวานเข้มเข้มหน่อย อืมเมนูข้าแก้ว หยิบไปด้วยเถอะ อืม หยิบแหนเอา
เอาพี่ของคนละขา
อืม
พี่จะสิกินได้บ่ แฮนบ่
อืม แหนเอา แหนเอา
โอ้โอ้ my god โอ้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 
อืม จังสิเลยเถอะ
บ่บ่ฉันเฮ็ดบ่ได้ ฉันค่าเกี่ยว อืม อืม เปื่อยอยู่
ไว้แบบบ่ล้วนนะบ่หล่อน นี่ล่ะ ใส่มือมันแซ่บ
อืมสุด
อืมถึงยำ
ๆอืม โอ้หูจะคว่ำตัวนี้หูจะคุ้นใส่คาตัวนี้
อืม สิเลย อืม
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 ทุลักทุเล มึงไงพี่น้อง อืม มือมัน มือมัน น่ารักเด้
มือหมู
น่ารักเด้ พี่แหม่มกินข้าว
มากินข้าว
ถ้ากินรอบนี้ก็จะเป็นสี่รอบ
โอ้ต่อวันใช่ไหม
เริ่มแน่นอีกแล้วว่าเมื่อวานก็หมูกระทะ หยุดไปก็ กินหมูใหม่
อ๋อไปกินหมูกระทะ หนูก็เหมือนกัน
เมื่อวาน
มันหยุดทีไรหมูกระทะทุกทีเลย
น้ำจิ้มซื้อเผื่อมาเหลือก็เลยมาฝากไอ้ตัวแช่ไว้บอกใครจะเอาไปกินก็เอาไปกว่าพี่จะกินอีกทีก็จะสิ้นเดือนนู่นแหละเพราะว่า
อืม ไม่ค่อยกินใช่ไหม
อืมเปลืองด้วยแล้วก็อ้วนด้วย
หนูนี่กินบ่อยค่ะทุกอาทิตย์เลยพี่
หนักด้วยแล้วไปถามว่าอยากไหมก็อยากจะกินไปแล้วไม่รู้ แต่เวลานั้นโอ้ยอะไรอะหมูกระทะหมูกระทะอันดับแรกกินก่อนหมูกระทะ
อืม
เอากินไปแล้วมั้ง
ก็แล้ว
เออแน่นเลยดิ
แน่นเลย
กินแต่ถือแล้วผักก็ไม่ค่อยชอบ
อืม ฮะ
ไอ้ไอ้ว่า
ปูอะไรนะ
ปลาแซลมอนอ่ะ
อ๋อ
เวลาแกไป แมคโครพี่ฝากแก
อืม ไอผิงก็ชอบเหมือนกันปลาแซลมอนอ่ะ
ซื้อมาทอดกินดูดิเดี๋ยวพูดถึงค่าปลา
อืม
พุงมันอ่ะ
อืมอืมพุงมันเออ
กินเอามา เช้ามาสักหน่อย
อืมอร่อยใช่ไหม
โอ้ อย่างอร่อยเลยยิ่งน้ำมันดีๆนะโอ้ย
อื ม
วันนั้นน่ะลุงร้านตีแกทอดแล้วแกให้ชิมแต่แกจืดแกไม่ปรุงอะไรเลย
อืม
ต้องปรุงจักหน่อยในเกลือพอ
อืม
รส ที่เราก็ไปกินเด็กของเขาที่สมจิตยา
<laughs> ที่เขา อ่างจิ้นหมูเขา
อืม ถ้ามันบอกออกกล้องหน่อยสิลุยกว่านี้พี่น้อง
เอาซาเถอะ ยานเพิ่น ยานเพิ่นบุก
อืม
เอาซาเถอะ
ขออยากไปลุยต่อ
เบิดละ
นะฮะ
มันเป็นเมนูแบบ
คลิปนี้ก็บ่ค่อยสุภาพปานใด
เออ
ไปพอกันคลิปไหนพี่น้อง สวัสดีจ้า
เออดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย